ก่อนอื่นเลยนั้น แสงธรรมนำใจ ต้องขออภัยที่นำเรื่องราวของผู้ป่วยระยะสุดท้ายมาพูด ไม่ได้มีเจตนา นำมาเผยแพร่ให้เสียหายแต่เพียงแค่ต้องการเผยแพร่ให้มีกำลังใจ และมีแรงสู้ต่อไป นำบทความบางตอนของคอลัมน์เรื่อง เหตุผลที่ทำให้ยังมีแรงหายใจเขียนโดยนายแพทย์ชวโรจน์ เกตกำพล เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บทความให้กำลังใจต่อไปนี้ เป็นเรื่องของความงดงามและเข้มแข็งของจิตใจมนุษย์ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ในที่นี้คือความเจ็บป่วยทั้งหลายไม่จำนนต่อความทุกข์ที่ธรรมชาติมอบให้ แต่กลับพัฒนาและยกระดับจิตใจให้แกร่งเกินกาย เอาชนะโรคและอุปสรรคด้วยหลักคิดที่ว่า แม้กายของฉันป่วยหรือทุกข์ร้อนเพียงใด แต่ใจของฉันจะไม่ป่วยไปด้วยบ่อยครั้งที่ผมลืมไปเลยว่า คุณอาสมนึกเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายต้องรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไต หรือที่เราเรียกกันด้วยภาษาง่ายว่าฟอกไตท่านมักทักทายผมด้วยสีหน้าร่าเริงส่งยิ้มให้ตลอดบางครั้งมีปล่อยมุกขำขันให้หัวเราะเล่นเป็นครั้งคราวแต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือนอกจากท่านป่วยเป็นโรคไตแล้ว ยังเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วจนต้องผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจหลายครั้ง และต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือดต่อเนื่องหลังผ่าตัดหลังจากรับประทานยานี้ได้ไม่นานก็มีภาวะเลือดออกในสมอง เนื่องจากระดับยาเกินขนาดพอรักษาฟื้นตัวได้ไม่นานก็เกิดอาการข้ออักเสบจากโรคกำเริบเจ็บปวดทุรนทุรายอยู่หลายวันก่อนกลับมาร่าเริงใหม่ หลังจากนั้นท่านก็มีภาวะหัวใจล้มเหลวจนต้องรักษาตัวในหอผู้ป่วยวิกฤตอยู่เป็นสัปดาห์ แต่กระนั้นก็ตามจะว่าไปแล้วพวกเราจะได้เห็นคุณอาสมนึกตอนป่วยหนักนอนโรงพยาบาลนี่ล่ะครับ เพราะเวลาที่ท่านอาการดี ก็มักออกตะลุยเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศตามจังหวัดต่างๆ จะว่าไปแล้วท่านคงอยากทยอยตรวจเช็คประสิทธิภาพของเครื่องฟอกไตให้ครบทั่วทุกจังหวัด เพราะว่าได้อันหลังนี้ผมชอบแซวท่านเล่นนะครับ ผมเคยถามเคล็ดลับความใจสู้ของท่าน คุณอาบอกว่าจริงๆก็อยากจะไปหลายครั้งแล้วนะหมอยิ่งย้อนหลังไป 7-8 ปีก่อนนี่ เรื่องฟอกไตสมัยนั้นลำบากมาก มีเครื่องน้อยต้องเดินทางมาทำไกลๆบางครั้งต้องเสียเงินเพิ่มอีกผมคิดในใจแต่เพียงว่าเอาน่าอยู่อีกหน่อย รอให้ลูกชายเรียนจบมหาวิทยาลัยเสียก่อนค่อยว่ากันอ้าว ตอนนี้ลูกชายคุณอาเรียนจบแล้วนี่ครับต้องเจ็บป่วยหนักๆอีกหลายครั้งไม่ท้อหรือครับ ทำไมถึงผ่านมาได้ครั้งแล้วครั้งเล่าล่ะครับ ผมถามด้วยความสงสัยผมก็คิดใหม่อีกว่าสู้อีกหน่อยอยากเลี้ยงหลานแล้วก็คิดถึงภรรยาด้วยอยู่ดูแลกันมานานเลยเอาเธอมาเป็นกำลังใจไม่อยากจากไปเร็วนะครับ แล้วท่านก็หัวเราะพอใจในคำตอบสุดหวาน คุณอาสมนึกมักได้รับการกล่าวถึงบ่อยๆ เวลามีผู้ป่วยโรคไตวายที่ต้องเริ่มฟอกไตประวัติการต่อสู้กับความเจ็บป่วยสารพัดโรคของท่าน มักเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้ป่วยท่านอื่นใจชื้นลุกขึ้นต่อสู้ตามท่านตัวท่านเองก็มักปลอบใจและแนะนำคนอื่นด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม โดยที่พวกเรารู้ดีว่าภายใต้ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนั้นผ่านการอดทนต่อสู้กับอุปสรรคมานับไม่ถ้วนหากเรามองเหตุผลของคุณอาสมนึกให้ดีแล้ว เรื่องที่ทำให้ท่านยังอยากหายใจและใช้ชีวิตต่อไปทั้งที่ร่างกายเป็นแหล่งรวมโรคเรื้อรังก็คือท่านยังอยากมีชีวิตต่อไปเพื่อจะได้เห็นคนที่ท่านรักท่านมีคนที่ท่านรักเป็นหลักยึดที่เข้มแข็งภายในใจได้เห็นและได้อยู่ใกล้ๆคนที่รักจึงทำให้มีความสุขความสุขที่เกิดขึ้นคือที่มาของพลังชีวิตมากมายสิ่ง นี้จึงถือได้ว่าเป็นข้อคิดของคนที่กำลังเจ็บป่วยและท้อแท้ การหาหลักยึดที่ดีงามมั่นคงไม่ว่าจะเป็นบุคคลงานหรือกิจกรรมใดๆล้วนเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเราได้อย่างมหาศาล มอบพลังชีวิตแก่เราได้ไม่สิ้นสุด ครั้งหนึ่งสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเคยตรัสก่อนที่จะเสด็จปรินิพพานว่าจริงๆแล้วพระองค์สามารถทรงดำรงขันอยู่ต่อได้ไปจนชั่วอายุกาลในที่นี้คือ1ชั่วอายุคนหรือประมาณ100ปีด้วยการบำเพ็ญอิทธิบาทอันเริ่มด้วยฉันทะคือมีความพอใจและต้องการอย่างเต็มที่ที่จะอยู่ต่อเพื่อทำสิ่งที่ดีงาม ซึ่งในที่นี้คืออยู่ต่อเพื่อเผยแผ่คำสอนที่พระองค์ทรงค้นพบแต่พระองค์ทรงพิจารณาแล้วว่า พระพุทธศาสนาในขณะนั้นมั่นคงมากดีแล้วไม่ต้องทรงกังวลแล้วพระองค์ จึงเสด็จดับขันธปรินิพพานเคล็ดลับในการหาหลักยึดที่มั่นคงไว้นี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยสร้างฉันทะคือความต้องการ ความปรารถนาในการอยากมีชีวิตอยู่เพื่อทำสิ่งที่ดีงามตามที่ตนยึดไว้นั้นต่อไป และยังช่วยสร้างกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายหรือปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เรากำลังทำในสิ่งที่ต้องการนั้นจนกระทั่งสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้หวังว่าบทความที่ยกมาบางตอนนี้ จะมีประโยชน์สำหรับผู้ชม